หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวก้าวเต็มหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเรานั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอนคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโปหนึ่งสอง
ดู ไอ้จีมันยิงมันเยอะแกไม่ว่าเราชอบหรอกนะยิงเลเซอร์แสงบริจาเอ้ยเออ ย่าย่าจะฆ่าเองย่าเออเออ นี่เออ อย่างเงี้ยแน่นอน ฮันนาแมน ไงบ้าง มาขับไปแล้วนะ แล้วกันเถอะได้นั่นหรอเหอะไปเลย let's go โอ้แก โอ้ดีเพื่อน เอ๊ะว่าไง มาแล้วนะ ใครเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยอย่างนี้ต้องกับตัน ลำแสงพิฆาตจักรวาล เกิดอะไรกันนะ เมื่อกี้จะเกิดการเสียแล้วสิ แกไม่มีวันรอดอย่างแน่นอน เอ๋จะไปไหนนะ มันเร็วขนาดนั้นงั้นเหรอตายแน่ด้วยนะ ตายแน่ นอน หยุดยีเวลา นี่แน่ ตายซะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้ เออ เออเออ เฮ้ยไม่ได้นะ ตายหมดแล้วงั้นเหรอ ตายหมดแล้วงั้นเหรอ เศร้าจริง จะแกแกชดใช้ พลังย้อนเวลา จะบังเกิดตรงนี้เดี๋ยวนะ ย้อนเวลายายายาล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 าเวลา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  เอ้ยอะไรอยู่เนี่ยยังไหวนะเว้ย ยังไหวนะเว้ย เออ เยอะ เชี่ย ย้อนเวลา
What were you thinking?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Avoid
เราไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้ไง เจ้านั้นน่ะ
We must find a way.
เราต้องหามันให้เจอไอ้ไซ เออ let's go let's go let's go พอแกต้องชดใช้เออเออเออ ไม่นะ โอ้ อ้อ ยูโดน ว้า โอ้โหโอ้โหนี่เนี่ยจะฆ่าแก หน่อยนะแกว่าแกเขาใช้กับสิ่งแกทำ ที่น่ากไปเกินนะ แกต้องตายแน่นอน power ฉันจะไม่ได้ อยู่เฝ้า โชว์ดู อันนี้เวลาจะฉันจะโชว์ พวกแกให้ดูว่าฉันน่ะมีพลัง เออเออเออ หยุด หยุดวันละ ฉันจะเข้า ฉันมีอะไรฮันเดอร์ เกินมาตัว ผมไปไม่ออกครับทุกคน ผมไปไม่ออก โอ้ได้ ทำไมต้องอยู่ในหลุมบนรอ อยู่ สามารถน่ะ โอ้ฮ่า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 
Bloody hell.